สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ชั่วโมงแห่งศาสตร์จากธรรมชาติ ที่จะช่วยให้คุณมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้นะคะ ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยกับรายการตี่ลี่ฮวงจุ้ย ดิฉันเตยอรัชมนรัตนวราค่ะ วันนี้มาพร้อมกับอาจารย์ธนวันจิราเจริญเวชค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่เราได้มีโอกาสทำงานร่วมกันค่ะเพราะต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยค่ะว่าก่อนหน้านี้นะคะ
ถูกครับ
ช่วงเทปแรกๆเนี่ยอาจารย์ธนวันเองมากับอาจารย์จิระ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่อาจารย์ธนวันเองต้องไปปฏิบัติภารกิจเกี่ยวกับฮวงจุ้ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไปเคลียร์งานที่จะต้องมา เคลียร์ถึงวันเสาร์อะครับที่ต้องมาออกรายการสดก็เลยต้องไปเคลียร์ภารกิจทุกอย่างของวันเสาร์ให้จบก่อนนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ แต่นับจากนี้เป็นต้นไปค่ะ อาจารย์จะอยู่กับเตยใช่ไหมคะ
จะอยู่ที่นี่ตลอดครับทุกวันเสาร์และคุณพ่ออาจารย์จิระก็ไม่ได้หายไปไหนก็ยังมีการมาสลับเปลี่ยนไปมาได้อยู่ตลอดครับ
ค่ะ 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 นี่เลยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าอาจารย์ธนวันเองนะคะ คือทายาทหนึ่งเดียวของอาจารย์จิระนะคะ ผู้สืบทอดศาสตร์ทางด้านตี่ลี่ฮวงจุ้ยแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย
ครับ
นี่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นคุณภาพเนี่ยไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าคุณพ่ออย่างแน่นอนใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ เราจะได้รับ ความรู้เกี่ยวกับฮวงจุ้ยอีกมากมายนะคะ หลายๆคนค่ะถามเข้ามากันเยอะมากเลยค่ะว่าพอพูดถึงศาสตร์ของตี่ลี่ฮวงจุ้ยกระแสชี่เนี่ยเราจะได้ยินกันบ่อยมากเตยเองก็ไม่ทราบว่ากระแสชี่คืออะไร ถามอาจารย์อย่างนี้เลยดีกว่าค่ะว่ากระแสชี่มีอิทธิพลเกี่ยวกับสุขภาพของเราไหมคะ
มากครับ
มากด้วย แล้วมีอิทธิพลกับการงานของเราไหมคะ
เหมือนกันครับ
เหมือนกัน แล้วเรื่องนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ การเงินค่ะ
แน่นอนที่สุดครับ
โอ้โห
นี่คือทั้งสามอย่างที่ต้องได้เลยครับ
กระแสชี่อย่างเดียวมีอิทธิพลทั้งสุขภาพ
ใช่ครับ
งานและก็เงิน คุณผู้ชมหลายคนคงอยากจะทราบแล้วค่ะ ว่ากระแสชี่จะมาเกี่ยวข้องกับสุขภาพงานเงินของเราอย่างไร อดใจรอสักครู่เดียวนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบคำตอบกันค่ะ ในช่วงเปิดตำราตี่ลี่ฮวงจุ้ยค่ะ